สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบมาพอกันให้เก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel เป็นแดงใดครับพี่น้อง สีรถเพิ่นก็จืดจัดแต่ว่า <laughs> เอาจะเรียกว่าจังไหนล่ะเนี่ย MasseyFord Cat บอกครับ <laughs> MasseyFord Cat เดี๋ยววันนี้สิได้มาเอารถมาออกกำลังกายนะครับผม พอดีโกแขกคน ไอ้ ซ่อมแซมหางมาใหม่ครับแก้ไขเฉพาะนา ก็ได้เสียได้เอามาลองคัดท้ายแล้วมึงครับว่ามันสิ โยกหลายสำใดนะครับแล้วก็ มาเจอกับหนางานโหดๆจังทีนะครับ มึงเอาเลยครับคอมหก <laughs> หญ้าก็งามขนาดครับไปตะเกียวไปแหงงัวขนาดมันมีห้อยคนมาเกี่ยวไปแหงงัวอยู่ด้วยนี่ มาคลิปนี้เขาก็สิ พามาชมโกแขกคน ทดสอบหางหาของซีมที่นะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดคัดถ่ายมาใหม่แล้วมันสิเป็นจังได ว่ามันสิไถลมหญ้าดีว่า หรือมันสิไถเขาว่าหรือมันสิเป๋บ่นะครับ สำหรับกับรถเผาเดี่ยวจังสินะครับ กับบ่รู้นะครับว่ามันจะเป็นจังไดเพราะว่า ตอนที่ใส่ ข้าวที่แล้วน่ะ มันโยกคักโยกแน่นะครับ เดี๋ยวสิมีช็อตแบบว่าถ่ายข้างหลังให้มึงนะครับว่าการทำงานของการถ่ายมันเป็นไงเนาะ นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ แล้วก็เอารถ มาออกกำลังกายอุ่นเครื่องพร้อมครับผมหลังจากจอดไป2 เดือน จอดไปทำสีใหม่นะครับนี่ครับตกแต่งหลายเติบ ต้องไปขี้หมุนอย่างมากเนาะนี่เนาะ ฮะ ขี้หมุนอย่างมากเนี่ยขาวโลกอยู่ ฮะ เอาแล้วบ่นี่ โอ้ยดับเครื่องมันก็แน่หัวหน้า ดับเครื่องมันก็แน่ นะครับเพิ่นเอาอันกระสอบไอเอา เอียงก่อนเอาถุงยางที่มันอยู่ในกระสอบปุ๋ยเห็นไหมครับ เอามาเสียทอโอ้ย มันก็เป็นค่าปุ๋ยเนาะ เราเพิ่นก็แต่งมาดีแท้ เป็นไงครับวันนี้ เขาจะได้เห็น รถหัวแขกออกงานจักเทือนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออกมา2 เดือน มื่อนี้ก็ได้มาออกงานก็คือเก่าแล้วครับหกว่ามันดง พื้นที่ตรงนี้ก็ ผมก็เคยทายไปแล้วนะครับรอบที่แล้วแต่โดนแล้วล่ะครับ ที่เพิ่นมาไถไว้ ที่เพิ่นเอารถไปค่าอยู่พูนค่าสุก เนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ18 ไร่นะครับผม เอาไว้จะปลูกอ้อย อ่ะเดี๋ยวมาชม รถโกแขกก่อนนะเพิ่นแต่งหยังไปแน่รอบนี้ นี่ครับรอบนี้ก็ ซื้อเสาธงมาใส่ไหมโมเมนซื้อดอกเฮ็ดสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปจ้างเขาเฮ็ด นะครับออกแบบให้เขาเฮ็ดให้ แล้วก็เฮ็ดสีก็บอกชัก แล้วก็เฮ็ดสีกระบอก ยกใบมีดนะครับ นี่ครับสีตัวนี้มันจะเป็นสีแบบ สีแดง มุกทองนะครับผม แล้วก็ได้ทำการสั่งข้อทอไหมแล้วก็
โอ้ครับ
สั่งข้อไอดีไหม
ขับมาขนาดคนขนาดเลยวะ
ไอ้คนหมดเลี้ยวคนเลี้ยวมึงวะ เอาแล้ววะนี่
ออกผ่านกัน
ฮะ
ออกนี่ก่อน
ว่า แต่คนไปแล้วรีวิวว่าอะไรแล้วอยู่ โอ้เป็นแต่แรงครับ เอา แรงบ่แรงเมื่อนี้ก็จะได้รู้กันละ มันไปถอดไปผ่านนะครับผม พอสิรีวิวให้มึงจักหน่อย เดี๋ยวมึงมาใส่ผมอีกได้ป่ะนี่ถอดไปมีด ถอดไปมีดในรถเอียงแงงอยู่ ยับไปอีกรถเอียงแงงอยู่ย่ำใส่มันใส่ยาก
ว้าย นี่ใจกันเลยนี่เหรอ
<laughs>
ลงไปเลยก็ได้
หมดลงไปเริ่มกับข้าที ฝนตกเศร้าวันนี่มึงเนี่ย ลงไปเลิกกับข้าแล้วมันไปขีดตมนี่น่ะ ถอยไปได้ให้ของก็ได้เด้อ พื้นที่3 เอเคอร์ <laughs> จากเขตอีหยัง มนเขาป้ากล้วยเขาระบาด เอาครับผมเดี๋ยวจะมาชมกันครับ ว่า เพิ่นเฮ็ดเอียงไปแน่เดี๋ยวผมสมารีวิวต่ออยู่นะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นต่อใบมีดก่อน มาแล้วมาแล้วครับ พา ดับเครื่องไปก่อนนะอยากไร
มันก็โดนตายแต่ มันก็เลี้ยวอ่ะแม่
ให้กูอีก เร่งไม่ยังคักยังแน่เดี๋ยวมันเปลืองกับมันบ่จักบอก
รีวิวโดนบาทเว้ย
นี่ครับผม แป๊บไฮดรอลิกกะจัดให้แล้วเด้อก็แขกว่าไม่ต้องท่วงอีกเด้ มาในท่วงไหมยังท่วงมามันงามโพดบอก <laughs> นี่ครับสีไอ้พักเท้าคันเร่งกะเฮ็ดไม่ ขาหัวเกียร์หัวสโล ใส่เลดเบิดนะครับคันเร่งมือเลด control ไม่มีดเลด control หางกับเลดโอ้ยมักเลดครับ ตัวนี้ก็สร้างขึ้นว่าไหมครับผม นี่ ท่อกะท่อเก่านะครับช่างเบียร์ท่อซิ่งนะครับ เทอร์โบก็เป็นของใครไปไม่ได้นะครับนอกจากทีเล็กโมดิฟายนะครับผม โอ้ รอบนี้ เฮ็ดเป็นหลายเติบแล้วนะครับของโกแขก นะครับท่ออากาศ เฮ็ดใหม่ เลท304บนแล้วครับ สีก็จะเป็น สีเอียงก็สีแดงมุกทองบ่ นี่ครับถ้ามองไปมุมนึงมันจะเป็นเกล็ด เกล็ดทองทองนะครับ โอ้งามนะครับ แต่ว่ามันยังบ่ทันติดสติกเกอร์นะครับหาสติกเกอร์บ่ทันได้ รอบนี้ก็ แต่งหลายครับโปรเจกต์ต่อไปผมอยากเฮ็ดสีเครื่องนะครับ แต่ว่ามันสิใส่งบหลายนะครับต้องหางบหน่อยครับเพราะว่าต้องไป จ้างสร้างเขาถอด แยกชิ้นส่วนออกมานะครับเพราะว่าผมสิบ่เฮ็ดสีเดียวกันไหม อยากเฮ็ดสีหลายสีเล็กน้อยมันยังเด่น แล้วก็หลังคามันก็เฮ็ดสีใหม่แล้ว แต่ว่าเอาสีฟอร์ดแล้วครับ ตอนนี้มันเป็น3ยี่ห้อนะครับตอนนี้รถ เมสซี่ฟอร์ดแคท <laughs> เหลือจอห์นเดีย เหลือจอห์นเดีย <laughs> สงสัยจะหาหมองจอห์นเดียใส่อยู่ดิใส่หนีบ่ว่าจอห์นเดียใส่ข้างหมูนบ่เนาะ สีเขียวเลมอนไหมผมมักสีเขียวเลมอนไหม ผมว่ามันงามดี สีนี่เป็นสี 2K นะครับนี่เพิ่นเอามาพ่นนี่ นี่ครับฝาสูบกะโอ้เห็ดจังงามเลยฝาสูบ มันสีโค้งๆแน่จังหน่อยนะครับผมใส่เลนส์ไว้ไทย นี่ครับฝาสูบยังงามเลยครับ แจ๋วครับ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมารีวิวคร่าวๆให้พี่น้อง ชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปทำงานจริงเดี๋ยวไปชมอีก EP หน้านะครับผม
ดินยังลมอยู่
ฮะ
ดินยังลมอยู่
มันสิบ่ค่าบ่รถ สิบ่ค่าดินไส้บ่ โอ้ยันแต่มันอืดแล้ว
เลยมันเป็นดอกขุมได้นี่
โอ้โห มันเป็นนกขุมมันสิอืดเด้งได้ติ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่สายฝาก พี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ